น้ำ มาถวายแก่ท่านปู่แสนสิริจันทานาคราช
อืม
ข้าพเจ้ากราบขอให้ท่านปู่แสนสิริจันทานาคราช จงโปรดรับของที่ข้าพเจ้า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
นางสาวภัทราสุจินพรรมนำมาถวาย
ครับผม กำลัง
ข้าพเจ้ากับ
แก้บนอยู่ครับ
ท่านปู่ที่ประทาน
ก็
โชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าได้ถูกเลขเก้าหนึ่ง
ถูกทั้งตำบลเลยครับ มาคนคนตั้งสองพันกว่าคนมา
เมื่องวดวันที่หนึ่ง
ครับ
กันยายน
ครับถูกทั้งตำบลเลยครับ
วันนี้ข้าพเจ้า
มามาสองพันคนประมาณสองพันคนครับ
ได้มากราบ ขอบพระทัยท่านปู่ ขอให้ท่านปู่จงโปรดรับ
แล้วท่านก็ให้ผมชี้เลขเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
และโปรดเมตตาต่อข้าพเจ้าภัทราสุจินพรรมและ ช่างจรวด ของท่านปู่ด้วยเทิน สาธุสาธุ
สา สาธ
สาธุ
สาธุ
ุสาธุสาธ
สาธุ
และขอุให้ทุกท่านที่มาในวันนี้กับข้าพเจ้า
ได้ได้ที่มาวันไหนวันที่เก้ามีรถแห่มีมีงานอยู่
จงมีโชคลาภมีความสุขสมบูรณ์ ด้วยบารมีของท่านปู่
วันที่เก้าเดือนเก้าแรมเก้าค่ำ
พญานาคนักรบปู่องค์ดำ แสนสิริจันทานาคราชประทานพรประทานความเมตตา
ประมาณเที่ยงถึงหกโมงเย็น
แด่พวกเราทุกท่านเทิน
สาธ
สาธุุ
สาธุสาธ
ครับครับ โอ้ตอนนี้นักุข่าวอยู่เต็มเลยพี่ ครับ โอ้ ครับ ไม่ผม ผมไปจับไมค์พูดด้วยพี่เลยเหมือนโอ้ <laughs> จับไมค์พูดบอกเลข
อืม
บอกเขาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ลอตเตอรี่เต็ม
อืม
เกลี้ยงแผงเลยวันนั้นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อ้าวลืมปอกไข่ให้ปู่ เดี๋ยวปอกไข่ก่อน
เจซื้อไข่มาเท่าไหร่แตกเท่าไหร่นะ
ซื้อมาร้อยใบ ต้มไปแตกไปเจ็ดเหลือเก้าสิบสาม
อืมเอฟซีดูให้ดีนะครับ
เหลือเก้าสิบสาม
เอฟซีตีเป็น
ค่ะ
แตกไป
เลขด้วย
ติ
เจ็ดใบเหลือเก้าสิบสามซึ่งตรง
ค่ะ อืม
ตรงกับเลขทะเบียน
กับป้ายทะเบียนรถ
ค่ะ
ของเจด้วย
เจ๊ใหญ่เมืองสุรินทร์ด้วยนะครับ
อืม
เจเมืองสุรินทร์ ซื้อมาหนึ่งร้อยใบต้มแล้วมันแตกสามใบ
แตกเจ็ด
แจกกะเจ็ด
โอ้แตกเจ็ด
แตกเจ็ด
เหลือ
เหลือเก้าสาม
เหลือเก้าสาม
อืม
ก็เลยเอาแต่ใบที่สมบูรณ์มา
อืม
ตรงกับป้ายทะเบียนรถ ที่ขับมาพอดีเลยค่ะ
อย่าว่า
ทะเบียนรถอะไรนะ
เนาะ
นู่นค่ะ
อย่าว่าเป็นเรื่องบังเอิญ
ห้าสองเก้าเก้าสาม
อ่าโดยบังเอิญเลยเหรอค่ะ
อ่ะสองเก้าเก้าอ๋อ
ค่ะนู่น
ครับเดี๋ยวจะ
ทะเบียนรถตรงกันเลยค่ะ
จะไปดูทะเบียนรถนะครับ
เจ๊ อ่า นู่น
เจต้องสายพญานาคแน่นอนเลย
สองเก้าเก้าสามค่ะ
ช่างจรวดคนมีบุญ
เจ๊ ได้ยังไงครับเลขงวดที่แล้วที่ถูกเนี่ย
อ๋อ ก็ดูคลิปของพวกคุณนั่นแหละ แล้วก็เห็นช่างจรวดบอกว่าชอบเลขหนึ่งเก้าของศาลไง
จ้ะ
อ่าครับ
จ้ะ
เราก็ซื้อเลยเลย
ซื้อเลยไม่ได้คิดอะไรมาก
ซื้อเลยก็ถูกเลย แล้วถูกอะไรป่ะ ถูกสองเก้าหนึ่งในลอตเตอรี่อ่ะ มันก็ได้ใบละหก
อ๋อ
สองเด้งใช่
พันเลย
โอ
อันนี้มีคนถูกนี่ห้ลายคน
อ่ามันเลยได้สองต่อ มันได้ทั้งสามตัวสองตัวด้วย
อืม
หกเก้าหนึ่งด้วย
อ่า มันสองเก้าหนึ่งใช่ไหมมันก็ได้
ครับสองเก้า
จ้ะ
สองเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งอะไรเงี้ย
หนึ่งใช่ ที่ที่คุยคุยกันเมื่อกี้ว่ามีคนถูก
ได้สองเด้งเลย
อืมได้สองเด้งเลย
หลายคน
ใบละสองเด้ง
อืม
ก็ได้หมื่นสอง
อืม
โอ้โชคดีมากเลย
ต่อใบ
ต่อใบ
ต่อไม่ใบหนึ่งหกพันเนาะเจ็ดพัน
ต่อใบค่ะ คิดดูเองกี่ใบคิดดูเองอ่ะ
แต่รวมรวมมาแสนกว่าบาท
โอ้ยดีใจด้วย
รวมแสนกว่าบาทสาธุ
อ่าโอ้ยสาธุสาธุ
ได้แสนกว่าบาท
รวมแสนกว่าบาท
สาธุค่ะ
เออ
ค่ะ อืม
ไม่ไปได้ไปได้เจ็ดแปดด้วยไง
โอ้ย ครับ
ไปได้เจ็ดแปดด้วย
รวมแล้วได้แสนกว่าบาทแล้วได้เลขหน้าด้วย
อืม
อืมโชค
ห้า
อ๋อ
ดีเนาะ
เดี๋ยวปอกเก้าใบ
ครับขอกราบใบให้ท่าน
ปอเก้าใบอ๋อ
อืมถวาย
ปู่เด้อลูกหลานนำมาถวายแล้ว
บอกให้ปู่
บอกชื่อบอกอะไรพร้อมให้โชคให้ลาภให้เจ๊ร่ำรวยร่ำรวย
อืม อืม
วันนี้ก็มาขอเปิดโชว์เปิดลาบเนาะ
สวยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเปิดโชคเปิดลาภ
อืม
จุดธูปสิบหกดอก
ครับ
เปิดโชคเปิดลาภ
งวด งวดงวดแรกก็ให้เลยเนาะเดี๋ยวผมแบบ
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่วังบาดาล
อืม
โอ้พี่
เปิด
จ้ะ
ถวายปู่
นักข่าวเยอะด้วย แล้วผมก็ชี้หนึ่งเก้าด้วย
อืม
อืม
งวดแรกถูกทั้งตำบลเลย
อ่ะ
ถูก
ค่ะ
จะเอาไปนู่นเนาะ
ทั้งตำบล
คุณน่ะมีบุญช่างจรวด
ที่นั่นเอาไป
ครับ
อืม
อ่ะ
ต่อไปไม่ใช่จะถูกทั้งจังหวัดทั้งประเทศบ่นี่
แม่ตะเคียน อืม
อืมเพราะว่าถ้าออกพรรษานี่จะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแถวนี้แหละ
อ๋อ
เออแน่นอนเลยค่ะ
ท่านที่ได้
จะอาจจะเป็นเจ๊ด้วย
แน่นอนแน่นอน
อาจจะเป็นเจ๊แหละเพราะเจ๊มี
อาจจะเป็น
ค่ะ
โชคทางนี้เนาะ
เดี๋ยวถูกก็ทำให้ใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหม
เจ
โอ้สาธุสาธุ
อืม
ติดตามแล้วก็ติดตามที่แหละ
สามหกเจ็ด
ครับ
ลุงก็มาอยู่นี่วันนั้นมาพากันถ่าย
ครับอืมอืม
<laughs> ปอนป้อม ตอนแรกว่าจะบวงสรวงที่ติดเข้าพรรษาเนาะเลยย้ายท่านมาก่อน
อืม
ไม่มันหาซื้อไม่ได้ไง ถ้าหาซื้อได้ก็ถูกมากกว่านี้
อ๋อคือหมดแล้วใช่ไหม
อืม
ไอ้เก้าหนึ่งอ่ะอืม
ไม่มี อืม
มันไม่มีจริงๆนะ
วันนั้นไม่มีแปลกลอตเตอรี่
อืม
อืม
หมด
หมด
ไม่มี
ไม่มีหมดตอนเช้ามีอยู่
จริงๆวันนั้นน่ะ หมด
เนาะ
แต่เขาเก็บหมดเขามาดูบ้านเลขที่
จริงๆ ถามหาก็หมด
เพราะว่าเห็นบ้าน
เขาเก็บหมด
น่ะวันนั้นน่ะ
เลขที่ก็เลยพากันซื้อ
อ๋อ
หมด
พี่ซื้อไปแล้วพี่ก็ลืมนะแม่ค้าลอตเตอรี่อะโทรมา
เขาเก็บ
อืม
อืม
บอกคุณพัดถูกหวยเยอะ
คนแถวบ้านผมเอาเยอะเก้าหนึ่งเจ็ดยาบันยี่กันเจ็ดเจ็ดเจ็ด
บอกเฮ้ยถูกอะไร เขาบอกเก้าหนึ่งบอกไม่มีไม่ได้ซื้อ
ยังไม่รู้ตัวอีก
อืม
แม่ค้าบอกซื้อสิ
เออ
อื
วัน
ต้องรีบ
ม
ที่มาวันนั้นเนาะ
ซื้อ
ลืมลืม
อืม ที่มาวันนั้นน่ะ
ปเก้านะครับ
อืม
อ่า โอเค
ปอกไข่ทั้งหมด
เก้า
ปู่เจ้าขา ปอกไข่ให้แล้วนะเจ้าขา โอเค
ถูกแล้วงวดหน้าสงสัยได้มารำแน่นอน
ต้องสัมภาษณ์เจแล้วทีนี้
อืม
เจมีโชคเนาะ
วันหน้าจะได้กี่ล้านอ่ะ
จะได้เจ
ไหนถ่าย
ดูดิ
จะได้รำ
กับช่างจะรู้โอ้ยช่างช่างมด
อ่า
เออเออหมดหมดหมด
มดนี่กัด
หมดหมด
เข้าเข้าเข้าไป
ละคัน
ครับ
ช่างช่างมดมด
หมดหมด
อ๋อได้ได้เดี๋ยวให้ให้แม่
หมดหมดต้องยืน
ไม่เป็นไรช่างเขามดกัดไม่ไม่เจ็บ
เอาให้
เหรอโอ้เราแพ้มดเนี่ย
ครับ
ครับ
ครับได้ได้ครับเดี๋ยวจะ
เราแพ้มาก
อืม
เทปูน
ค่ะ
ถ่ายกับช่างจรวดคนมีบุญหน่อย
ครับ
ค่ะ คนมีบุญค่ะ
อืม
มีบุญทั้งแข้งจรวดและเจ๊
นะ
อ่ะ
คนสวย
เจเนาะ
ไม่เอาไม่เป็นไร
สุรินทร์นะคะ เจ๊พัดค่ะ
เดี๋ยวให้ช่างจรวดจุดธูป
มาลายช่องช่างช่างตรวจประชาสัมพันธ์เลยวันที่เก้าอ่ะทำอะไรบ้างอ่ะ
ค่ะ
ก็วันที่บอก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็เจด้วยแหละ
อืม
วันที่เก้าถ้าใครว่างก็มามีงานครับคือแก้แก้บนปู่แล้วก็เหมือนรำถวายด้วย
วันที่เก้า
แล้วก็มีรถ
อ๋อ
รถแห่ครับ
อืม
เหรอ
ติดต่อแล้วเขามาช่วยช่วยกันแล้วใครมีผลไม้มีอะไรมาก็คนละกิโลสองกิโลหรือไข่หรืออะไร
อืม
ซื้อมาเลยอย่างเงี้ย
เวลาไหนถึงเวลาไหนอะ
อืม
ก็อาจจะสามโมงเช้าแหละเก้าโมงเช้าถึงเย็นเลยครับ
อื
ค่ะ
ครับ
ม
อืมวันที่เก้า
อ่าวันที่
วันที่เก้า
เก้าโมงเช้าถึงเย็น
เก้า
ครับ
เก้าเก้านี่เนาะ
เก้า
อ่ะ
วันที่เก้า เดือนเดือนเก้าแรมเก้าค่ำ
เดือนเก้า